ร่วมถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกด้านหน้าด้วยครับขอเรียนเชิ
ใช่อยู่ทางด้านไหนอยู่ตรงไหนกันขอเสียงปรบมือให้ด้วยศิลปิ
ญ มาเลยมาเล
น จาก True Fantasia นะคะ
ย ด้านโน้นนะเราเห็นคุณพัชชา
น้องไอซ์คุณพัชชา
คุณพัชชา
คุณคชานะคะน้องโซ่น้องไบรท์น้องเคสค่ะ คุณไทยคุณไทยอยู่ไหมคุณไทย
อยู่นะฮะ
คุณไทยเชิญเลยนะคะถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะ คุณพัชชา
งานในวันนี้นะฮะเรียกได้ว่าสำเร็จไปได้เพราะทุกคนร่วมมือกันศิลปินดาราต่างๆเหล่านี้คือศิลปินผู้ใจบุญนะครับที่มาร่วมกันทำบุญและนำของมือสองของส่วนตัวของมือหนึ่งอะไรตรงนี้อะไรมาใช้
ค่ะเชิญเลยนะคะ
มาเลยครับผม
ดิฉันอยากมีส่วนร่วมด้วยในภาพนะคะดิฉันจะแทรกไปด้านข้าง
ขออนุญาตแทรกด้วย
เอาเลยนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะ นะคะอันนี้ไทยยังไม่ได้นั่งอีกเหรอคะนั่งแล้วนี่คะ อ๋อดิฉันขอโทษค่ะดิฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ มาแล้วค่ะ ถ่ายรูปพร้อมกันค่ะพร้อมนะคะหนึ่ง ด้านเลยนะคะด้านที่พื้นนะคะคุณขยับนิดนึงนะคะ หนึ่งสองสาม
ยิ้ม แหมน่าชื่นใจจริงๆนะฮะอีกที
หนึ่งสองสาม
ยิ้ม เย่ไหมล่ะเย่คุณไม่แก้เลย
ดีใจมากเอาแบบเย่มีความสุขอิ่มบุญ
1 2 3 เฮ่ดังๆนะครับมีความสุขกันอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เย้
ฉันเหมือนเชียร์ลีดเดอร์ปอมๆยังไงก็ไม่รู้น่ะ
นะฮะ อะไรครับผมวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารแล้วก็รวมถึงศิลปินทั้งหลายที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้นะคะถือว่าเป็น
ขอบคุณนะครับพี่บัชชาแหมวันนี้สวยมากจะไม่ได้ใครคือเธอนะจ๊ะ
ฉันชอบตรงที่ขาแข็งด้านเวทีนี่แหละ
ไงก็ได้พี่ครับ